สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนไซมี map เอ เอฟ เค map ที่ก็ไม่ได้ใหม่แต่ว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักแล้วมันก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเป็น map ไหน กดที่ change ตรงด้านขวานี้นะคะ เพื่อที่จะไปใส่ Island Code นะคะ มาที่ Island Code พิมพ์ตามนี้เลยเลขนี้นะคะ กด Enter เดี๋ยวไซจะเอาเลข map แปะไว้ที่ทางด้านล่าง แบบนี้หลายๆคนน่าจะรู้จักกันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเล่นแบบนี้กันเลย แต่ว่าต้องเปลี่ยนตรงนี้นะคะ เป็น private เพื่อที่จะไม่ต้องเจอคนอื่นค่ะ เสร็จแล้วก็กด play กด play เนี่ยรอแป๊บหนึ่งเพื่อที่จะให้มันเข้า map นะคะ ระหว่างนี้นะคะไซก็ขอขายของไปด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะช่วย support content ที่ไซทำของ Fortnite นะคะ ก็สามารถ donate มาตาม คิว อาร์ code แล้วก็เบอร์นี้ได้นะคะ เป็นเบอร์ พร้อมเพย์แล้วก็ True Wallet ของไซเอง หรือว่าจะช่วยสมัครสมาชิกช่องก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบรายเดือนโดยต่ำสุดเนี่ยเพียงวันละบาทกว่าๆเท่านั้นเองนะคะ แบบนี้นะคะมีชื่อว่า หนึ่ง วี หนึ่ง Mystic Build Fight นะคะ มาถึงแล้วกด Enter ค้างนะคะ เพื่อเริ่ม แต่ว่าถ้าไม่มีไอปุ่ม Start เนี่ย บางคนไม่มีไซก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมกด Escape นะคะ หรือว่าปุ่มอื่นๆในคอนโซล แล้วก็ฟันเฟืองจากนั้นกด Start Game ค่ะ อ่า เวลามาแล้วเนี่ย หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะอยู่ฝั่งนี้ให้เพื่อนๆหันขวานะคะ หันขวา ตรงนี้ถ้าใครปรับ view distance ไม่เยอะนะคะ จะมองไม่เห็นของต้องเถิบมาอีกนิดนึง อ่า นี่นะคะ อันนี้มันเป็นปุ่มสำหรับไปห้อง เอ เอฟ เค แต่เรามาที่ตรงมุมนี้ค่ะ นี่นะคะ หาคำว่า เอ่อ มันต้องมีสักปุ่มแหละ โอเค นี่ค่ะ secret นะคะ กดปุ๊บ อ่า กดก่อนนะ กดแล้วเนี่ย เอส พี มันจะขึ้นนะคะ ขึ้นเยอะหรือว่าน้อยก็แล้วแต่คน เสร็จแล้วเพื่อนๆมาทางนี้ มาทางนี้ อ่า ดูตู้นะคะ อันนี้มันจะเป็นตู้ล็อกเกอร์ แล้วก็อันที่ไกลสุดเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ของ map นี้นะคะ เป็นของหน้า map ให้เพื่อนๆมองตามแบบอย่างนี้ค่ะ ให้ตู้มันอยู่ข้างหลังเรานะคะ แล้วก็บิวมาทั้งหมด เจ็ด อันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ เจ็ด ค่ะ เจ้าของ map เนี่ย คุณ ซี เค ไอ เขาบอกว่าเรานะคะ เออต้องรอประมาณ สิบ นาทีเพื่อให้ เอส พี มันขึ้น แต่ไซรู้สึกว่ารอ สิบ นาทีก็ไม่ได้ต่างนะคะ ดังนั้นกด interact ไปค่ะ กดแล้วใช่ไหมคะ อย่าเพิ่งรีบมากดอันนี้นะคะ ให้หันหลังมาที่มุมห้องตรงนี้ มันจะมี interact หนึ่ง แล้วก็ interact สอง นะคะ กดอันไหนก่อนก็ได้ กดตรงที่มันเป็นมุมห้องนะคะ กดแล้ว อ่า มันจะออกมา ออกมาแล้วทำไงต่อไปอีกรอบนึงค่ะ เพราะว่าเราจะต้องกดทั้งสองปุ่มเลย เพื่อโบนัส เอส พี ที่เยอะขึ้น เอาละค่ะ กด interact อีกทีหนึ่งนะ โอเค หันไปเหลือปุ่มซ้ายที่เรายังไม่ได้กด กดซ้ายกดขวาก่อนก็ได้นะคะ ไม่ได้ต่างกัน อ่ะพอกดมาแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าเราก็ได้ XP เยอะเหมือนกันเห็นไหมคะ เนี่ยโบนัสมันได้เยอะมาก เสร็จแล้วถ้าใครอยากจะเอาตัวไปอยู่ในห้อง เอ เอฟ เค Room ก็เลือกเอานะคะ มันมีแบบ Speed Room Crash Pad แล้วก็ Browser ค่ะ แต่ที่ทราย test มานะคะ แม้ว่าเพื่อนๆจะเข้าไปในห้องนี้แล้วเนี่ย ก็ไม่ได้ทำให้มันช่วยแบบอยู่ได้นานขึ้นก็คือว่าถ้าสมมติว่าผ่านไป สิบ นาทีนะคะ เราไม่ได้มาขยับ ไม่ได้มาเคลื่อนไหวด้วยตัวเองนะคะ ก็จะไม่สามารถได้ XP ต่อ เพราะฉะนั้นต้องมาทุกๆ สิบ นาทีนะคะ มากดตัว B ตัว Emote หรือว่าจะเป็นการมากดแบบกดคลิกกดเนี่ยแค่หวด pickaxe เฉยๆ มันก็ขึ้น XP ให้แล้วนะคะไซก็จะบอกว่ามันเอ่อ Fortnite มันทำมาให้เรา เอ เอฟ เค ได้ไม่เหมือนเดิมแล้วอะค่ะ แต่ว่าก็ยังเป็นวิธีที่ดีในการที่จะมาทำอยู่เพื่อนๆจะเห็นว่าเนี่ยแค่ใส่เข้ามาแบบเดียวได้ สามหมื่น แล้วค่ะ ดังนั้นก็ลองมาทำกันดูนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเจอ map ที่ดีๆ ก็มาแนะนำเพื่อนๆในคอมเมนต์ได้ไซก็จะได้มาทำคลิป แล้วก็จะได้แบบเออช่วยๆกันแนะนำเพื่อนๆให้มา เอ เอฟ เค หรือว่าถ้าเกิดว่าใครเอ่อมี map ที่มันสามารถแบบยืนได้ตลอดเวลาก็สามารถมาบอกไซได้นะคะ จะได้มาทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆดูค่ะ แต่บอกไปก่อนนะคะ แต่ละคนเนี่ยอาจจะได้ไม่เท่ากัน บางคนยืนมาทั้งวันแล้ว มันก็จะได้น้อยลง หรือว่าบางคนมาใหม่แบบทรายอย่างเงี้ย แต่ละวันก็จะได้ค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้ทรายคิดว่าไม่จำเป็นต้องรอ สิบ นาทีแบบที่ต้นฉบับคุณ จี เค ไอ เขาบอกนะคะ เราสามารถมาทำแบบทรายได้เลย คือแบบลอง test สักสิบ นาทีก็ไม่ได้ต่างกันอะประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เออห้อง เอ เอฟ เค Room ดัง คิดว่าไม่ต้องเข้าก็ได้ค่ะ เพราะยังไงก็ต้องมากดคลิกอยู่ดีนะคะ คือกดเข้าไปเนี่ย สิบ นาทีก็ต้องกลับมาคลิกอยู่ดี เพราะฉะนั้นก็ยืนก็คงเหมือนกันมั้ง แต่ว่าถ้าเกิดเวลาใส่เข้าใส่ครอบครอบใส่ชอบเข้าห้องแบบเนี้ย มันรู้สึกว่าไม่ค่อยแบบปวดตาเลย ถ้าเกิดเป็นห้องที่มันแบบเด้งไวๆ มันจะปวดตานิดนึง แล้วก็สามารถสลับไปเล่น Facebook ทำอย่างอื่นก็ได้นะคะ พอ สิบ นาทีเนี่ยก็กลับมากดแบบเนี้ย กดมากดอะไรก็ได้ค่ะ กดสลับปืน กดพวกเนี้ยอะไรก็ได้อย่างเงี้ยสักทีหนึ่ง แล้วมันก็จะกลับมาเด้ง XP ให้เหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ทรายก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบพระคุณทุกคนที่ช่วยสนับสนุนช่องทรายนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าทุกคนสามารถช่วยให้ทรายทำคอนเทนต์ของ Fortnite ต่อไปได้เรื่อยๆ โดยการ donate มายัง True Wallet พร้อมเพย์ตาม คิว อาร์ Code และเบอร์นี้ หรือสมัครสมาชิกช่องแบบรายเดือนเพื่อที่จะเป็นการสนับสนุนกันแบบต่อเนื่องนะคะ ตอนนี้ทรายเริ่มลงคอนเทนต์อื่นบ้างอย่างเช่น Coral Island ที่กำลังติดเลยนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไปดูด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะทุกคน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ